ค่ะทุกคนมาพบกับหมวยอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยหมวยก็มีความรู้นะคะ มาฝากเพื่อนๆด้วย นั่นเป็นความรู้เกี่ยวกับประเทศจีนนะคะ วันนี้หมวยมีความรู้อะไร เพื่อนๆคงทายถูกอยู่แล้วแหละ นี่เลยดูจากรูปข้างหลังหมวยได้เลยค่ะว่ามันคืออะไรนะคะ ถูกต้องค่ะ มีบางคนตอบถูกแล้วนะคะว่ามันคือ One Belt One Road นั่นเอง One Belt One Road เนี่ยจะเป็นโครงการหนึ่งที่ จีนเนี่ยได้สร้างขึ้นมา แต่ทุกคนรู้ไหมว่ามันสร้างขึ้นมาได้ยังไง แล้วมันสร้างมาทำไม มันสร้างมาตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่มีใครทราบใช่ไหมคะ นโยบายมันคืออะไร แล้วมันสร้างขึ้นมาทำไม เพราะฉะนั้นไม่รู้ เดี๋ยวหมวยจะพาไปเรียนรู้เองค่ะ ไปรู้กันเลยดีกว่า One Belt One Road ค่ะ วันนี้นะคะหมวยก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มารู้จักกับโครงการนะคะ One Belt One Road นะคะ ว่าเกิดขึ้นมาได้ยังไง แล้วซึ่งวันนี้นะคะ หมวยก็มีหัวข้อทั้งหมด 4 หัวข้อนะคะให้เพื่อนๆรู้จักว่าวันนี้เราจะเรียนรู้ในเรื่องหัวข้อใดบ้างนะคะ มาดูกันที่หัวข้อแรกเลยก็คือ ที่มาของเส้นทางสายไหมนะคะ ก็คือว่ามาจากไหนมาได้อย่างไรนะคะ ทั้งทางบกแล้วก็ทางทะเล ส่วนหัวข้อที่ 2 ในวันนี้ก็คือทำไมต้องเป็น One Belt One Road ทำไมต้องเป็น One Belt One Road ที่มามันคือยังไง ทำไมมันต้องเกิดขึ้นเส้นทางนี้ขึ้นมา เราจะมาเรียนรู้กันนะคะ ส่วนหัวข้อที่ 3 ในวันนี้ก็คือ เส้นทางที่โครงการ One Belt One Road ใช้ว่ามีเส้นทางไหนบ้าง เส้นทางนี้มีกี่เส้นทาง เส้นทางทางทะเลมีกี่เส้นทางอะไรอย่างนี้ค่ะ แล้วส่วนข้อสุดท้ายเลย เงินลงทุนในโครงการ One Belt One Road มันมาจากไหน โอ้ยมันมาจากไหนแล้วมันทำไมต้อง ใช้เงินลงทุนทำไมจีนต้องหาเงินอันนี้มาจากไหนเยอะแยะไปหมดเลย จีนไปทำธุรกิจกับใครไปเข้าร่วมโครงการกับใครบ้างนะคะ วันนี้เราจะมารู้จักกันค่ะ มาเริ่มกันที่หัวข้อแรกเลย ก็คือเกริ่นนำก่อนเลยว่าหัวข้อแรกเนี่ยจะเกี่ยวกับ ที่มาของเส้นทางสายไหมนะคะ ก็คือว่าปัจจุบันเนี่ยประเทศจีนของเราเนี่ยเป็นประเทศที่มีความ เป็นผู้นำทางด้านเศรษฐกิจเป็นอันดับ2ของโลกเลยก็ว่าได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจนะคะ ได้อย่างก้าวกระโดด ไม่ใช่เพียงเศรษฐกิจนะคะที่จะพัฒนา ยังมีทั้งเทคโนโลยี ทุกๆอย่างการคมนาคมก็พัฒนาดีมากค่ะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือแบบว่า เป็นการเปิดประเทศให้กับภูมิภาคอื่น หรือว่าประเทศอื่นเข้ามาทำการค้าขายโดยที่แบบคือแบบเปิดรับเปิดรับเปิดรับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ที่จีนเนี่ยเมื่อ ประมาณ 5 ปีก่อนมันมีโครงการที่แบบน่าสนใจมากโครงการหนึ่งก็คือโครงการ One Belt One Road อีต้าอีลู่หรือว่าที่เรารู้จักกันใน โครงการ1แถบ1เส้นทางนั่นเอง แล้วก็เราจะมารู้กันว่า1แถบ1เส้นทางเนี่ยมันเกิดขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ค่ะ โครงการ One Belt One Road เนี่ยมันมีรากฐานของมันมาตั้งแต่ สมัยเมื่อ 2,000 ปีก่อนนะคะที่ประเทศจีนเนี่ย โดยแบบว่าได้ทำการค้าขายมาเมื่อ 2,000 ปีก่อนใช่ไหมแล้วมันจะมี บุคคลสำคัญก็คือจางเชียน จางเทียนเนี่ยเป็นทูตของราชสำนักจีนในสมัยราชวงศ์ฮั่นซึ่งเขากับคณะเนี่ยได้เดินทางไปเผยแพร่วัฒนธรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเกี่ยวกับวัฒนธรรมในเอเชียกลางเพราะฉะนั้นจึงทำให้เกิดเป็นเส้นทางการค้าขายด้วยเผยแพร่วัฒนธรรมด้วยเป็นเส้นทางการค้าขายด้วยระหว่างตะวันออกกับตะวันตกทำให้ดินแดนเอเชียกลางเนี่ยเป็นศูนย์รวมของการค้าขายโดยที่จะมีฝั่งตะวันออกก็คือประเทศจีนของเราแล้วก็ฝั่งตะวันตก มาค้าขายโดยที่แบบว่าทำให้คือช่วงนั้นอะมีความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจมากมายเลยการค้าขายของจีนกับตะวันตกก็โอ้โห ราบรื่นมั่งคั่งรวมทั้งจีนเนี่ยได้มีการส่งออกสินค้าแล้วก็นำเข้าสินค้าด้วยสิ่งที่จีนส่งออกก็คือผ้าไหม แล้วก็เครื่องเทศแล้วก็หยกนะคะ ส่วนสินค้าที่จีนนำเข้ามาในประเทศจีนเนี่ยก็คือ ทอง แร่โลหะที่มีค่าแล้วก็ งาช้างเครื่องแก้วต่างๆนะคะก็คือจีนเนี่ยจะนำเข้ามา แล้วจางเชียนเนี่ยก็เลยกลายเป็นวีรบุรุษที่จีนตั้งให้ว่าเป็นผู้บุกเบิกเส้นทาง สายไหมทางบกเมื่อในอดีตค่ะ ก็อย่างที่เราทราบกันว่า ประเทศจีนเนี่ยมีความมั่งคั่งแล้วก็มั่นคงเนี่ย แต่มันก็ต้องเสื่อมถอยลงไปตามกาลเวลานะคะ แต่ว่า ใน ศตวรรษที่ 13 แล้วก็ศตวรรษที่ 14 เนี่ย ก็ได้มีการ ที่ ชาวมองโกเนี่ยได้ขยายดินแดนได้ขยายพื้นที่ของตัวเองเนี่ย ได้มาลุกรานภายในแถบเอเชียกลางทำให้การค้าขายหรือว่าการคมนาคมเนี่ยมัน ต่ำลงนะคะทุกคน ทีนี้มันก็ต่ำลงไม่นาน เขาก็ได้มีแบบว่า พระเอกขี่ม้าขาวมาช่วยนั่นก็คือเจิ้งเหออย่างที่ทุกคนเคยทราบว่าถ้าเรียนประวัติศาสตร์จีนนะคะของชาติตะวันออก ก็คือจะเป็นนักเดินเรือคนหนึ่งนะคะแต่ว่าเจิ้งเหออ่ะความจริงแล้วอ่ะเขาเป็นผู้บัญชาการทหารเรือซึ่งเขาเนี่ย เป็นอยู่ในราชวงศ์หมิงนะคะช่วงนั้นเป็นศตวรรษที่ 13-14 จะอยู่ในราชวงศ์หมิงนะคะทุกคน ก็คือเขาเนี่ยจะทำการออกสำรวจทะเลซึ่งเขาเนี่ยได้เดินทางไปกับ ลูกน้องของเขาทั้งหลายแหล่นะคะก็ไม่รู้ว่าเรือเป็นพันๆลำเลยก็ว่าได้นะคะ ก็เลยแบบเขาเนี่ยต้องการที่จะสำรวจทะเลสำรวจเส้นทางทางทะเลนั่นเองโดยเขาก็เลยเริ่มจากจีนเนี่ยไปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้วก็เอเชียตะวันออกตะวันตกนะคะแล้วก็แอฟริกาตะวันออกแล้วก็คาบมหาสมุทรอาหรับแต่ว่าเจิ้งเหอเนี่ยเขาจะเดินเรือในเส้นทางเก่าที่จีนเนี่ยได้เคยค้าขายกับ ที่เคยค้าขายนะคะ ระหว่างนี้อยู่ระหว่างตั้งแต่คาบสมุทรอาหรับไปแบบกับจีนเนี่ยที่เคยแบบค้าขายกันมาก่อนนะคะบนคาบมหาสมุทรอาหรับเนาะแล้วก็หลังจากนั้นในศตวรรษที่16เป็นต้นมาเนี่ยการค้าระหว่างเอเชียกับยุโรปเนี่ยก็ได้เกิดขึ้นแต่ว่าไม่ได้เกิดขึ้นทางบกแต่เกิดขึ้นเป็นทางทะเลที่เส้นทางที่เจิ้งเหอเนี่ยได้เป็นคนสำรวจดังนั้นก็เลยกลายเป็นที่มาว่าเส้นทางสายไหมทางทะเลก็ตอนนั้นก็จะมีทั้งหมด2เส้นทางคือทางบกและก็ทางทะเลแต่ตอนนั้นคือเส้นทางทะเลเนี่ยจะ มีความหมายมากนะคะในช่วงนั้นนะ
ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะมาพูดถึงหัวข้อที่2ก็คือหัวข้อที่2ก็ทำไมจะต้องมีอีต้าอีลู่นะคะ อีต้าอีลู่ของเราเนี่ย จะเป็นโครงการที่จะรื้อฟื้นความยิ่งใหญ่ของเส้นทางสายไหมนะคะ ที่ในอดีตเคยมีความเจริญรุ่งเรืองมากนะคะ แล้วก็โครงการนี้จะ มีเป็นเครือข่ายมุ่งที่จะเน้นพัฒนาแล้วก็เชื่อมต่อยกระดับความร่วมมือของจีนแล้วก็ประเทศต่างๆในทวีปเอเชีย ยุโรป แอฟริกานะคะ รวมไปถึง 60 กว่าประเทศทั่วโลกนะคะ เพื่อที่จะกระตุ้นนะคะ ให้ในการขยายตัวของเศรษฐกิจนะคะของจีน แล้วก็แสวงหาตลาดใหม่ๆตามเส้นทางสายไหมทั้งทางบกแล้วก็ทางทะเลนะคะ ซึ่งในอดีตเนี่ย ด้วยการที่พยายามสร้างถนนทางรถไฟตลอดจนการสร้างท่าเรือแล้วก็ท่าอากาศยานเนี่ยเพื่อที่จะขนส่งสินค้าเนี่ยในจีนไปยังตลาดใหม่ๆได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ และที่สำคัญเนี่ยจีนเนี่ยยังมียุทธศาสตร์ที่สำคัญนะคะในการดำเนินโครงการนี้นะคะ โดยที่ ในระยะเวลา 6 ปีเนี่ยจีนจะมีการพัฒนาแผนการต่างๆนะคะ โดยที่มีกระบวนการ 3 กระบวนการได้แก่พัฒนาตามระเบียงเศรษฐกิจก็คือจีนเนี่ยได้เข้าไปลงทุนหรือว่าให้เงินลงทุนไปกับประเทศที่เป็น คู่สัญญานะคะที่ทำโครงการนี้โดยการสร้างท่าเรือน้ำลึกหรือว่าสร้างสนามบินสร้างโรงงาน ทางเกี่ยวกับก๊าซน้ำมันเชื้อเพลิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่หาทรัพยากรในการทำโครงการนี้นะคะ ส่วน กระบวนการที่2คือการสร้างกองทุนเส้นทางสายไหมนะคะแล้วก็สร้างกองทุนเพื่อธนาคารเนี่ยก็คือเป็นแหล่งหาเงินทุนให้กับโครงการนี้นะคะโดย จะมีธนาคารเพื่อการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานเอเชียหรือว่าที่เราเรียกกันว่า IIB นะคะ เพื่อเป็นสถาบันการเงินที่เอาไว้คอยสนับสนุนแล้วก็ขับเคลื่อนโครงการนี้ค่ะ ส่วนกระบวนการที่ 3 ก็คือการสร้างประเทศพันธมิตรทั้งใน ระดับพหุภาคีแล้วก็ทวิภาคีนะคะ ก็จะมีการจัดประชุมสุดยอดนะคะ ว่าด้วยการร่วมมือระหว่างประเทศ1แถบ1เส้นทางขึ้นนะคะ เพื่อที่จะติดตามผลแล้วก็ช่วยกันวางแผนพัฒนานะคะ โครงการนี้ภายในอนาคตนะคะ ก็การประชุมนี้จะจัดขึ้นทั้งหมด 2 ครั้งนะคะ ครั้งแรกเนี่ยจะจัดขึ้นที่ปักกิ่ง นะคะ ในวันที่ 14 15 พฤษภานะคะ ที่ผ่านมาปี 2560 นะคะ ส่วนครั้งที่2เนี่ยก็จัดขึ้นวันที่ 25 ถึงวันที่ 27 เมษายนที่ผ่านมาเช่นกันค่ะ เมื่อปีที่แล้วนะคะ
ค่ะทุกคนเรามาต่อกันเลยดีกว่าค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นเส้นทางนะคะในการ ทำโครงการ1แถบ1เส้นทางนะคะมีทั้งหมด 6 เส้นทางนะคะ แล้วก็2นะคะ ทางทะเลนะคะ เส้นทางทางบกก่อนเลยนะคะ เส้นทางที่1คือเป็นเส้นทางยูเรเซียนะคะ ที่จะเริ่มจากทางจีนตะวันตกนะคะ จนถึงรัสเซียตะวันตกนะคะ ส่วนเส้นทางที่2คือเส้นทางจีน มองโกเลีย แล้วก็รัสเซียตะวันออกค่ะ และเส้นทางที่3คือเส้นทางตะวันตกจีนนะคะ ไปถึงนะคะ เอเชียกลางนะคะ ตุรกีค่ะ ค่ะ และต่อไปเส้นทางที่4นะคะ ก็จะเริ่มจากจีนไปแหลมอินโดจีน แล้วก็ไปสิงคโปร์ค่ะ ส่วนเส้นทางที่5นะคะ จะเริ่มเส้นทางจากจีนนะคะ ไปปากีสถานนะคะ ส่วนเส้นทางที่6ก็คือจะเริ่มจากจีนไปพม่า บังกลาเทศ แล้วก็อินเดียค่ะ ค่ะ แล้วต่อไปนะคะ เส้นทางสายไหมที่เป็นเส้นทางที่ใช้ทางทะเลนะคะ จะมี2เส้นทางค่ะ ก็คือ เส้นทางแรกนะคะ ก็คือจากฝั่งทะเลตะวันออกจีนนะคะ ไปทะเลจีนใต้นะคะ ไปมหาสมุทรอินเดีย แล้วก็ไปอ่าวเปอร์เซีย แล้วก็ไปทะเลเมดิเตอร์เรเนียนค่ะ ส่วนเส้นทางที่2นะคะ จะ ออกจากฝั่งตะวันออกของจีนนะคะ ไปทะเลจีนใต้ แล้วก็ไปมหาสมุทรแปซิฟิกตอนใต้ค่ะ โอเคค่ะทุกคน ต่อไปเป็นหัวข้อสุดท้ายนะคะของวันนี้นะคะ ก็จะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับเงินทุนที่ใช้ในโครงการนะคะ ก็คือโครงการเส้นทางสายไหมในศตวรรษที่ 21 ของเราเนี่ย จะมีเงินลงทุนนะคะจำนวน 1.4 ล้านล้านดอลลาร์นะคะ โดยที่เราจะมีธนาคารหรือว่ากองทุนนะคะ ทั้งหมด 40 พันล้านเหรียญสหรัฐนะคะ แล้วก็เงินหยวนอีก 100 พันล้านหยวนนะคะ ต่อมาเนี่ย จีนก็ได้เพิ่มเงินเข้าไปในกองทุน 1,000 นะคะ 100 พันล้านหยวนนะคะ ก็เป็นจำนวนที่เยอะมากนะคะ ถ้าเทียบกับเงินในเงินตราหรือว่าเอาไปเทียบกับค่าเงินในชาติต่างๆนะคะ คือเป็นเงินที่เยอะมากนะคะ โดยนะคะจะมีบริษัทที่เข้าร่วมนะคะ ก็คือมีสำนักงานหรือว่าบริษัทที่เข้าร่วมนะคะ ในโครงการนี้ก็จะมีอยู่ 4ที่นะคะ ก็คือที่แรกคือจะเป็นสำนักงานบริหารเงินตราต่างๆประเทศแห่งชาติจีนนะคะ ก็คือจะมีการเข้าร่วมในโครงการนี้ 65% เลยค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นบริษัทเพื่อการลงทุนแห่งชาติจีนนะคะ บริษัทนี้จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับโครงการนี้ 15% ค่ะ ส่วน บริษัท ที่3คือ ธนาคารเพื่อการพัฒนาจีนนะคะ ก็คือ ธนาคารนี้จะมีส่วนร่วม 5% ค่ะ ส่วนธนาคารเพื่อการส่งออกและการนำเข้านะคะ สินค้าแห่งประเทศจีนก็คือมีส่วนร่วม 15% ค่ะ แต่ว่าโครงการที่จัดขึ้นมาเนี่ย มันเป็นโครงการที่มี ต้นทุนค่อนข้างสูงมาก แล้วก็มีแบบบางที่ที่ใช้ไปมันอาจจะไม่มีประโยชน์หรือ ที่แอฟริกานะคะ ก็เช่นกันค่ะ นำเงินจากจีนเนี่ยไปสร้างสนามบินนะคะ แต่ว่าก็ มีท่าเรือด้วย แต่ว่าก็ยัง เอาไปเยอะ ก็คนไม่มีใช้ หรือว่าคนน้อยก็ไม่ได้เงิน เพราะฉะนั้นแอฟริกาจึงต้องยกท่าเรือน้ำลึก แล้วก็ อากาศยานให้กับจีนนะคะ แต่ว่าพักหลังเนี่ยมันเกิดการวิพากษ์วิจารณ์ขึ้นมานะคะ ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงก็เลยออกมาประกาศว่า ไม่จำเป็นต้องให้แบบกู้จากจีนอย่างเดียวนะ คุณไปสามารถไปกู้จากประเทศอื่นก็ได้ เพราะเราเนี่ยไม่ใช่ว่าฉันจะต้องแบบใจดีให้คุณอย่างเดียวนะ อะไรอย่างนี้ คือให้ไปแล้วก็ต้องได้คืนได้กำไรอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจีนก็เลยเปิดโอกาสให้ประเทศอื่นเนี่ยเขามาเปิดว่าอ่ะสามารถกู้อันนี้ได้นะ กู้บริษัทนี้ของประเทศนี้ได้ กู้ธนาคารนั้นของประเทศนั้นได้ค่ะ ก็ทำให้เกิดการชะลอของหนี้ของทำให้หนี้อ่ะมันเบาลง แต่ก็ยังต้อง แต่ว่าก็ประเทศอื่นก็ยังเป็นหนี้จีนอยู่จำนวนมากค่ะ แล้วก็ หลังจากนั้นคือพอทุกอย่าง ผ่านมาไม่ว่าจะเป็น 4-5 ปีที่ผ่านมาเนี่ย จีนได้มีความสำเร็จในการ ทำโครงการต่างๆนะคะ ที่เกี่ยวกับ อีต้าอีลู่นะคะ ก็คือจีนเนี่ยได้สร้างความสำเร็จมาครึ่งนึง ก็คือจีนเนี่ยได้นำเงินที่ไปใช้ในการลงทุนเนี่ยได้ไป พัฒนานะคะในระเบียงของ ปากีสถานนะคะกับจีนมูลค่า 62 พันล้านดอลลาร์นะคะ เพื่อสร้างถนนและก็ทางรถไฟแล้วก็สร้างโรงงานไฟฟ้าค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น ที่ อินโดนีเซียศรีลังกานะคะ ก็ ก็คือไปสร้าง รถไฟความเร็วสูงในอินโดนีเซียแล้วก็สร้างอุตสาหกรรมในเขมรนะคะ ก็คือเยอะมากนะคะ เยอะจริงๆคือเงินส่วนเนี้ยคือมันเยอะมากก็คือแบบทุกอย่างก็คือจีนได้จัดสรรได้เตรียมเพื่อสนับสนุนให้กับโครงการนี้นะคะเพื่อเอาง่ายๆว่า จีนเนี่ยเป็นมหาอำนาจนะคะเกี่ยวกับทางเศรษฐกิจของโลกเขาดังนั้นเวลาเขาจะทำอะไรเนี่ยเขาจะต้องมีแบบว่า จะต้องมีการเตรียมไว้ล่วงหน้าอยู่แล้วว่าเขาต้องมีเขาไม่ใช่ว่าจะมานั่งสั่งแล้วคุณก็ทำนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยจีนเนี่ย สรุปง่ายๆก็คือ เขาเนี่ยต้องการที่จะพัฒนาทางเศรษฐกิจแล้วเขาก็ต้องพัฒนาความสัมพันธ์ในด้านระหว่างประเทศด้วยนะคะเกี่ยวกับประเทศอื่นดังนั้นเขาเลยทำเส้นทางการค้าขึ้นมาเพื่อที่จะช่วย ชักจูงเนี่ยให้ประเทศจีนออกไปไกลแล้วก็นำเข้าสินค้าแล้วก็เรียนรู้แลกเปลี่ยนโดยใช้สิ่งเนี้ยคือทุกอย่างคือครบวงจรเลยค่ะวัฒนธรรมเอ่ยนู่นนี่นั่นเอ่ยนะคะก็ต้องรอติดตามกันต่อไปว่าโครงการเนี้ยจะเดินหน้าไปถึงไหนนะคะ ทุกวันนี้ ก็วันนี้ก็มีข้อมูลแค่นี้นะคะทุกคนเป็นไงบ้างคะทุกคนวันนี้ <laughs> ในการ ก็ข้อมูลอาจจะไม่ได้แน่นอาจจะไม่ได้แบบ perfect ทุกอย่างนะคะก็อาจจะมีแบบแอบดูบ้างนิดนึงนะคะเอกสารก็ยังจะแบบก็ยังงงๆบ้างในบางส่วนนะคะก็ ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาดูแล้วก็ โอกาสหน้านะคะถ้ามีคลิปเกี่ยวกับความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับประเทศจีนนะคะก็ ฝากติดตามด้วยนะคะก็หมวยก็มีช่อง YouTube ของหมวยเหมือนกันชื่อ Bubble Box นะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะแล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ